แพท พาวเวอร์แพท หรือแพทวรยศบุญทองนุ่งที่ถูกจับกุมเมื่อวันที่ หก พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยศาลตัดสินจำคุก ห้าสิบ ปีและปรับ หนึ่ง ล้านบาท ซึ่งถูกคุมขังที่เรือนจำกลางบางขวาง จังหวัดนนทบุรีถือเป็นข่าวที่สร้างความตกใจให้แก่วงการเพลงอย่างมาก ตลอดเวลาที่แพท พาวเวอร์แพทใช้ชีวิตอยู่ในคุกเจ้าตัวได้บทเรียนมากมายยอมรับผิดและยอมรับในสิ่งที่ตนเองกระทำลงไป มุ่งทำแต่ความดีเป็นครูดนตรีให้กับผู้ต้องโทษคนอื่นๆตลอดจนเรียนจบปริญญาตรีซึ่งที่ผ่านมา แพท พาวเวอร์แพทประพฤติตัวอยู่ในกฎระเบียบของเรือนจำ จนได้เป็นนักโทษชั้นดีและได้รับการลดโทษมาเรื่อยๆ โดยล่าสุดก็มาถึงวันที่เจ้าตัวรอคอย เพราะแพท พาวเวอร์แพทจะได้รับการปล่อยตัวเตรียมพ้นโทษในวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ได้ออกมาเริ่มต้นชีวิตใหม่นอกรั้วเรือนจำด้วยวัย สี่สิบ ปี ถือเป็นข่าวดีต้อนรับปีใหม่สำหรับเจ้าตัวและครอบครัวเป็นอย่างมาก